กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการโลก IT นะฮะ หลังจากที่ช่วงที่ 1 เนี่ยก็มีข่าวฮงฮงแฮกๆไปนะฮะ ก็อาจจะฟังดูเครียดนิดนึง มาดูกันที่ข่าวอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะ soft ลงมาบ้างดีกว่านะฮะ และหลายคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมเลขของ ยอด dislike เนี่ยถึงไม่โชว์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน แม้ว่าพวกตัวเลขยอด Like แล้วก็ Dislike ใต้คลิป YouTube เนี่ยฮะจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ช่วยให้ผู้สร้างเนี่ยรู้ว่าคนชอบคลิปหรือไม่ชอบ แค่ไหนนะฮะ แต่หลายครั้งนะฮะมันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคุกคาม แล้วก็กลั่นแกล้งออนไลน์ด้วยวิธีที่เรียกว่า dislike attacks นั่นเองนะฮะ คือเป็นการเกณฑ์คนไปรุมกด dislike รัวๆนั่นเองนะฮะ โดยที่ไม่ได้สนใจเนื้อหาของคลิป จึงทำให้ทาง YouTube เนี่ยนะฮะตัดสินใจที่จะเริ่มซ่อนตัวเลข dislike แล้วนะฮะ โดยก็ได้มีการเริ่มทยอยไปแล้วนะฮะ ดังที่คุณผู้ชมเนี่ยก็ได้เห็นอย่างตัวอย่างในคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่มียอด dislike โชว์แล้วนะฮะ การตัดสินใจครั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการทดลองเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะฮะว่าหากว่าลองเปลี่ยนรูปแบบของปุ่ม dislike เนี่ยนะฮะลองซ่อนยอด dislike ไปเนี่ยนะฮะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะฮะยังเกิดการคุกคามอยู่หรือไม่นะฮะผลการทดลองก็ได้ค้นพบว่านะฮะช่วยลดปัญหา dislike attacks ได้อย่างมีนัยสำคัญ ทีนี้ก็เกิดคำถามนะฮะว่าแล้ว Creator จะรู้ได้อย่างไรนะฮะว่าผู้ชมเนี่ยชอบคลิปของเขาหรือไม่นะฮะหรือว่าไม่ชอบเนี่ยในเมื่อว่า ซ่อนยอด dislike ไปแล้วเนี่ยนะฮะคำตอบก็คือว่าในส่วนของ Creator เนี่ยนะฮะก็ยังสามารถเห็นตัวเลขยอดกด dislike ได้นะฮะใน YouTube Studio พร้อมกับมาตรวัดอื่นๆนะฮะที่จะช่วยทำให้เข้าใจว่าคนเนี่ยชอบเนื้อหานั้นๆนะแค่ไหนนะฮะ แต่ในฝั่งของผู้ชมนะฮะก็ยังเห็นปุ่ม dislike เหมือนเดิม เพียงแค่ว่า จะไม่โชว์ตัวเลขยอดโดยรวมนั่นเองนะฮะแต่ว่าเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยก็จะมีการแชร์ข้อมูลไปยังเจ้าของช่องแบบส่วนตัวมากขึ้นนั่นเองนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง ก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะว่าทำไมเอ๊ะยอด dislike หายไปไหนแล้วนะฮะถ้าใครที่ อาจจะเริ่มทำ YouTube อาจจะเอ๊ะแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าการตอบรับของคลิปนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูใน Creator Studio ของ YouTube ได้นั่นเองนะฮะยังไม่ได้หายไปไหนนะฮะสำหรับยอด Dislike นะฮะส่วนปุ่ม Dislike ก็ยังสามารถกดได้เหมือนเดิมนะฮะเพียงแค่ว่า ก็จะไม่มีใครเห็นนะฮะว่ามีคนกดไปเท่าไหร่นะฮะก็จะเป็นการช่วย ลดการ dislike attacks ได้นะฮะเนื่องจากว่าการที่คนมาเห็นแล้วก็ไปกด dislike อะไรอย่างนี้นะฮะก็อาจจะเพราะว่าอุ๊ยเห็นแล้วมันน่าสนุกยอดมันเยอะดีก็มาช่วยกันกดกดกดเข้าไปอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ในเมื่อไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร ดังนั้นแล้วการ dislike attacks เนี่ยฮะก็น่าจะลดลงนั่นเอง